เรายังเดินหาเห็ดผึ้งหวานกันอยู่นะคะ เยอะอยู่แต่เริ่มมีอายุแล้วอะค่ะ เราก็หากินแต่ดอกอ่อนๆ เนาะ นี่นะคะ ป่าที่ประเทศฟินแลนด์เนาะ จะเห็นไหม <laughs> เห็ดพิษนี่เรียงเป็นแถวเลยเห็นไหมคะ เรียงกันแบบสวยงามมากนะ นี่เลย เออ ขนาดเห็ดยังมีมารยาทนะคะเนี่ย ไม่ธรรมดานะเนี่ย อ่ะ ไป เห็ดตาตี่แล้วก็ดูป่าไปด้วยเนาะ ป่าเมืองไทยเป็นแบบไหนเนาะ อันนี้ป่ายุโรปเนาะ พาเดินพาดู แต่ชิมไม่ได้ค่ะ ชิมเห็ดในป่าไม่ได้ แต่เห็ดไข่ เห็ดไค เห็ดไคเยอะมาก เยอะแบบ around the world เลยค่ะ แล้วก็เห็ดพิษ ปีนี้เห็ดพิษเห็นไหมคะ เห็ดพิษเยอะมากเนี่ย ขึ้นเต็มเลย เห็ดพิษเยอะ เห็ดผึ้งก็เยอะ ถ้าเกิดดอกขาวๆ นี่ถ้าเจอนี่เลี่ยงเลยนะคะ ไม่ต้องคิดอยากได้เลย อันตราย วันนั้นไปเจอลามป่างแก่แปลกก็ลืมถ่ายให้ดู จะมีสองชนิด นู่นก็ขึ้นให้เต็มเลย เห็นไหมคะ เรียงเลย ไม่กินนะคะ เห็ดสีขาวเราเลี่ยง เราจะไม่กิน พาเดิน ไปดูเห็ดอันนี้กันบ้างดีกว่า เห็ดอะไร ไม่รู้ปีนี้มีหรือเปล่า เห็ดสีขาวเยอะมากเลยเนาะ เห็นไหมคะ เห็ดสีขาว อ๋อ อันนี้น่าจะคล้ายๆ เขาเรียกอะไร เห็ดร่มเหรอ เนี่ยค่ะ เห็ดร่มเนาะ เนี่ยค่ะ เห็ดร่มเขาก็กินกันนะ แต่อันนี้ไม่รู้ว่าร่มอะไร เห็นไหม ตาตี่ดอกเนี้ย ใหญ่ไหมคะ ดอกสวยมาก แน่น ถ้าใครชอบเอาไปย่างนะ แล้วก็ทำเป็นสเต็กเห็ดนะ แล้วก็ทำน้ำกีวีราดนะ คงจะอร่อยอยู่ แต่ว่าต้องเป็น เขาเรียกว่าอะไรอะ รสดีเจ เนี่ยค่ะ ได้แล้ว แน่นสวย กลับไปถึงก็เอาผ้าเช็ด เช็ด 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 หั่น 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 ใส่กระทะ เห็ดร่มนะคะเนี่ย น่าจะร่ม ร่มอะไรก็ไม่แน่ใจนะคะ แต่ยังไงก็ไม่เก็บค่ะ กินหลายชนิด เดี๋ยวจะเบลอค่ะ <laughs> ไปกันต่อ ดูป่าไปเพลินๆ เนาะ แล้วก็มาเก็บเห็ด โอ้โห อันนู้นเหลืองสวยดีจังเลย นี่ค่ะ เห็ดพิษ สวย Around the world สวยงาม ไป คิดว่ามาเที่ยวดูธรรมชาติของฟินกันหนึ่งเนาะ เห็ดเหลืองเคยอยู่แถวนี้ อ๋อ ตรงนู้นนี่ เคยขึ้น โห ตาตีต้นเบ้อเร่อเลยอันนู้นเห็นไหมคะ ใหญ่อะ เห็ดมันปูเราตรงเนี้ย มันจะเป็นที่ประจำเลยนะ ปีนี้นี่แบบ ออกน้อยมากอะ เห็นไหมคะ เห็ดมันปู เอาไว้ก่อน นี่ได้อยู่ ปิด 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 นู่นน่ะเบี้ยมันนะคะ ไม่รู้จะได้เก็บกินหรือเปล่าปีนี้ เพราะว่าอากาศเริ่มหนาวแล้ว นี่ค่ะ เดี๋ยวถึงหน้าดันหิมะ จะถ่ายรูปให้ดูนะคะ คนมีบ้านไม่สบายนะ ลำบาก อ๋อ เห็นไหมคะ พอได้ให้น้องสาวแฟนไปทำซุป เขาอยากกิน ปกติเขาไม่ขอนะ ปีนี้ขอ ปิดมา ไปกันต่อค่ะ โห นู่นสวยมากเลยเห็นไหมคะ เห็นไหม พาไปดู ตาตีบ ผึ้งหวาน งามนะ สวยมาก สวยมาก สวยสวย ไปกันต่อ อันนั้นก็ดอกหนึ่ง ไม่เอาดีกว่า ให้เขาอยู่ปะ ต้องกินดอกอ่อนๆ นี่ ได้ อ๋อ ไม่ใช่ โอเค ดูที่ดอกได้ไหม อยู่ตรงระหว่างกลางเห็ดพิษ ก็อยู่กันไปค่ะ จะได้ไม่เหงา เราจะไม่แยกคู่เขา เสียดาย See you next year. ก็พาเพื่อนๆดูป่าฟินไปเรื่อยๆ โอ้โห ต้นนี้แม่เจ้า คือเธอสวยมากอะ หุ่นเท่ากับคนเก็บ เห็นไหมคะ เธองาม Last kiss คอยตัดนะ ไม่ให้ดินมันติดเนี่ย ตัดออกได้เลยนะ